เลขยกกำลัง แบบฝึกหัดที่ 1.1 ถึงแบบฝึกหัดที่ 1.6 แบบฝึกหัด 1.1
ตัวอย่าง 1.1 a ยกกำลัง n เท่ากับ a คูณ a คูณ a a ยกกำลัง n หมายถึง a คูณกันทั้งหมด n ตัว
ในส่วนของข้อ 1.12 นะครับ 3 ยกกำลังลบ2เท่ากับ1ส่วน3คูณ1ส่วน3เท่ากับ1ส่วน9ครับ หลักการนะครับคือเลขยกกำลังติดลบเท่ากับกลับด้านเป็นเศษส่วนแล้วทำยกกำลังบวกครับ
แบบฝึกหัดที่ 1.2 1.2.1 2 ยกกำลัง 4 คูณ 2 ยกกำลัง 0 คูณ 2 ยกกำลัง 8 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 4 บวก 8 คูณ 1 ข้อนี้สามารถนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ เนื่องจากฐานเหมือนกัน และเมื่อเลขใดก็ตามยกกำลัง 0 จะมีค่าเป็น 1 เสมอ 1.2.2 x ยกกำลังลบ 6 คูณ x ยกกำลัง 10 คูณ x ยกกำลัง 0 เมื่อ x ไม่เท่ากับ 0 ข้อนี้สามารถนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ เนื่องจากฐานเหมือนกัน โดยบวกเจอลบจะได้ลบ และเมื่อเลขใดก็ตามยกกำลัง 0 จะมีค่า 1 เสมอ แบบฝึกหัดที่ 1.3 1.3.1 นำฐานคูณซ้ำตามเลขชี้กำลังจะได้ดังนี้ 3 ยกกำลัง 5 เท่ากับ 3 คูณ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  3 เท่ากับ 243 1.3.2 ลบ 4 ทั้งหมดยกกำลัง 3 เท่ากับลบ 4 คูณลบ 4 คูณลบ 4 เท่ากับลบ 64 เมื่อมีวงเล็บให้คูณเข้าในวงเล็บให้หมด และเมื่อเลขฐานติดลบให้ดูเลขชี้กำลังหากเป็นเลขคี่ผลลัพธ์จะติดลบ ส่วนเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ผลลัพธ์จะเป็นบวก
แบบฝึกหัด 1.4 3 ยกกำลัง 3 ทั้งหมดยกกำลัง 3 เท่ากับวงเล็บ 3 ยกกำลัง 3 ทั้งหมดยกกำลัง 3 เมื่อเลขชี้กำลังยกกำลังซ้อนให้นำเลขชี้กำลังยกกำลังก่อน จึงจะได้เลขชี้กำลังที่เลขฐานยกกำลังด้วย จะเท่ากับ 3 ยกกำลัง 27 เท่ากับ 7,625,597,484,987 ครับ
แบบฝึกหัดที่ 1.5 นะครับ เลขยกกำลังติดลบหมายถึงนำ1ไปหารด้วยฐานยกกำลังบวก เช่น 3 ยกกำลังลบ3เท่ากับ1ส่วน3กำลัง3จะกลายเป็น1ส่วน3 1ส่วน3คูณ3คูณ3คำตอบจะเท่ากับ1ส่วน27นะครับ แล้วก็ 24 ยกกำลังศูนย์เท่ากับ 1 เหตุผลคือจำนวนใดๆ ที่ไม่ใช่ศูนย์แต่ยกกำลังศูนย์จะมีค่าเท่ากับ 1 แบบฝึกหัดที่ 1.6 นะครับ เมื่อหารกันแล้วเลขฐานเหมือนกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันโดยเมื่อลบจะลบไปจนบวก ตัวอย่างเช่นนะครับ2กำลัง6ส่วน2กำลังลบ3เท่ากับ2กำลัง6ลบ กับ ทั้งหมดลบ3นะครับ เท่ากับ2กำลัง6บวก3ครับจะกลายเป็น2กำลัง9เท่ากับ512ครับ แบบฝึกหัดที่ 1.6 นะครับ เมื่อหารกันแล้วเลขฐานเหมือนกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันโดยเมื่อลบจะลบไปจนบวก ตัวอย่างเช่นนะครับ2กำลัง6ส่วน2กำลังลบ3เท่ากับ2กำลัง6ลบ กับ ทั้งหมดลบ3นะครับ เท่ากับ2กำลัง6บวก3ครับจะกลายเป็น2กำลัง9เท่ากับ512ครับ